อันนี้อยู่ที่รถคีบอ้อยนะครับ Modify สุดๆนะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ ระบบ คันเร่งนะคันเร่ง นะครับคันเร่งปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิกจะไม่ทำงานตลอดเวลานะครับทำงานเฉพาะตอนยก นะครับก็คือรถนี่แทบไม่เร่งนะครับ มาดูครับ สตาร์ทเครื่อง ติดเกียร์ครับติดเกียร์ อันนี้คือสตาร์ทรถนะครับปกติ ไฮดรอลิกก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับไฮดรอลิกทำงานตอนนี้ครับ ครับ นี่ข้างหลังครับ ไฮดรอลิกจะไม่ค่อยร้อนนะครับก็คือ รถเนี่ยก็ขับเคลื่อนนะครับไม่ได้ใช้กำลังเยอะนะครับพอยกแล้วนะครับ ระบบไฮดรอลิกที่ปกติดีมันก็จะไม่ขยับนะครับ มันก็จะนิ่งเลยเห็นไหมครับนี้เราก็สามารถลงได้นะ นะครับระบบไฮดรอลิกก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับสตาร์ทเครื่อง ก็สามารถ เปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์ได้ เดี๋ยวจะยก นะครับไม้ให้ดู ไม่เห็น ดับรถได้เลยนะครับรถก็ นะครับ แล้วก็เร่งช้าๆก็ได้ครับ เร่งช้าๆก็ได้นะครับ ช้าเร็วอยู่ที่เท้าเราได้เลย นะครับ ถามว่าเป็นการทำงานซ้ำซ้อนไหมกับคันเร่งนะครับ ปกติถ้าเรายกแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ได้เร่ง และเวลาเคลื่อนรถนะครับ เวลาเคลื่อนรถก็ไม่ค่อยได้เร่งครับ เพราะรถไถจะมีแรงบิดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องดันต้องสู้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนาะจริงๆเราทำเป็นคันเร่งมือ ก็มีนะครับ เป็นคันเร่งมือ แต่ก่อนพ่อก็ทำเป็นคันเร่งมือทำไว้ให้นะครับ เป็นคันเร่งตรงนี้นะครับ ซึ่งพ่อหนุ่มว่า ไม่อยากให้มันทำงานตลอดนะครับ อยากให้ทำงานเฉพาะตอนที่เพิ่นยกขึ้นยกลง นะครับ ขึ้นเร่ง เร่งไม่มากก็ได้ครับ ถ้าโหลดไม่เยอะ ประมาณนี้นะครับ ไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ